สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้อากาศดีเราจะพากันไปซีดเบ็ดพี่น้องมื้อนี้ได้ไปหาเหยื่อเบ็ดนี่ซีดเบ็ดอยู่หนองเขื่อนนี่แหละอยู่เขื่อนห้วยหลวงเฮานี่แหละ น้ำขึ้นสูงปีนี้พี่น้องห้างแล้วสิมาเอาไข่มดแดง ไปเป็นเหยื่อซีดเบ็ด เนี่ยได้สวนเจ้าของนี่แหละ มดแดงอนุรักษ์ไว้พี่น้องเลย อนุรักษ์ไว้ในสวนนี่แหละแง่กับแง่ธรรมศาสตร์ทั้งสี่แหละเดี๋ยวกับแม่ก็ออกมันก็ขึ้นไปอยู่ต้นไม้คือเก่าเดี๋ยวตะไคร่มัน ใกล้คลิปแล้วยาย
อ้าว เบิ่งเศร้าประมงหาปลาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เขื่อนห้วยหลวง น้ำท่วมสูงหลายปีนี่หมานบ่พ่อใหญ่ โอ้ยเนาะคือบ่หมานแต่เนาะ
ขายโลกก็ได้นะที
วิวสวยงามพี่น้องมื้อนี้ ไปน้ำริมน้ำพุ่นนะปลากล้วยพุ่นนะ น้ำขึ้นมาสูงพี่น้องมื้อนี้สูงหลาย
เขื่อนห้วยหลวงพากันมาเรียนพี่น้องเรียนสวนน้ำ นี่บรรยากาศเลาะสวนน้ำขึ้นสูงพี่น้องปีนี้เพิ่นน่ะท่วมขึ้นฮอดป่ากล้วยเพิ่นป่ากล้วยยายอาจกระท่วม เพิ่นเจ้าของเพิ่นมาเช่าเถียงหน้าแล้ว <laughs> ยายอาจพากันมื้อนี้พากันสวนกันมาซีดเวียดอากาศดี น้ำมันขึ้นจนสุดนะ จนท่วมป่ากล้วยแล้วพี่น้องเพิ่น ต้นมะฮุ่งกำลังเหลียงก็เฮือสิตายแล้วสวนยายอาจเนี่ย บรรยากาศดีดี มื้อนี้ยายน้อง สวนกันมาเล่นสวนอยู่ริมเขื่อนนี่พอดีสวนอยู่ริมเขื่อนพอดีพี่น้อง น้ำมันท่วมขึ้นมาจนฮอดอันนี้พี่เด้จะพากันยืนซีดเบ็ดอยู่นี่ นี่ ยืนซีดเบ็ดกับหมองอยู่เลยนี่ นี่แม่ฉลองนี่ยืนอยู่เทิงเถียงพอดีเนี่ย คน มานบ่ยายต่อถือบ่ <laughs> เอาก็มาแท้ถามมาดู คุณยายก็ทำความสะอาดแล้วเนี่ย คุณยายทำความสะอาดรอเถียงหน้าแล้วเนี่ย น้ำจังไดจะว่ามาสูงกระดอกกระเดียพี่น้องปีนี้ขึ้นคักขึ้นแม่
ให้ยายสู้ผมก่อนเดี๋ยวของปลา
ผู้นั้นใส่ด่างขี้เลื่อใส่ด่างพี่น้องนั่น มัน หน้ามือนี้มาสวน ชมบรรยากาศริมเขื่อนพร้อมมาตกปลาพร้อม ได้โอกาสมาซีดเบ็ดพร้อม นี่ตา
ปลากินไม่บ่อย
เป็นไงตา ปลาบ้านลายเขาได้กินเบ็ด อ๋อเป็นยังไง
ถ้าน้ำขึ้นไม่สิมันอาหารมันหลายนะมันกินใส่ก็ได้
โอ้มันเอืดอาหารนั่นวะ
มันบืดอาหาร ถามพวกบังเอิญนะพ่อไอรีมันก็พวกกิน
แยกไข่มดแดง แยกมันใส่ไปแย่มานี่แหละอันแย่มานี่แหละพี่น้องนี่ มาใส่นี่ วันนาไปยังไง เฮียขี่กระเดียนกระหลายได้พี่น้องแต่บ่เอามันใส่วิธีอื่น ใส่ไข่มดแดง
ที่ละ คือเงี้ยเนาะอินเลย
ได้บ่ยาย
บ่เนื้อร้อน
เนี่ยหลอนก่อนบ่
เนื้อร้อน
นี่ก็แบบนี้
นอนวลนวล เห็นมามากินข้าวบ่แซ่บเห็นปลาแดกก็จำแปะ
ใส่หยังไข่มดแดงบ่ตา
ใส่มดแดงได้ปีดีๆนี่เดือนบ่ถึง
เดี๋ยว
ถึงตัวนึงตอนนั้น บ่กิน เพราะว่ากินเดือนมันหลายอยู่แล้วนี่
หลายอย่างเด้ ให้ว่าก็หน่อยคนงามขึ้นมาเมื่อวานเดียว เป็นว่าบักหลายตัว
เพราะว่ามันบ่อึด มันหากินของมันแหละ มันใส่เงี้ยเนาะอิน
น้ำถึงต่อฟังพอดีเลยพี่น้องนี่ สะดุ้งใหญ่กันเลยบ่ลงเลยไม่มีผู้ยกบ่ได้เลย
เฮ็ดอันนี้ได้นก
โอ้นกไงนกไง นกอีแล้วตอนนั้นไหม
อยากลองไปซื้อ กินก็สองตัว
โอ้ยสวรรค์ปลาลูกคอกหมู่นี่ได้ย้ายฉลอง
ปลาลูกคอกไว้ทขยายพันธุ์อนุรักษ์ไว้มันได้ใหญ่ได้กินหลายๆบ่ใจอาด
บ่ถือกแม่ใหญ่
อันนี้พญาอาด
เอาไงเนี่ยโตกแห้ง อย่าดึงกันไม่ตกนะห่วยแหม โอ้ยคือปวดข้อใหญ่เลยเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ เอาลงไม้มันตายทันละ ทกปลายมันขึ้นแม่ยาวทั้งกกขึ้นทั้งปลายมันกระดกกระดกตกกระดก
ชอบด้วยเหมือนกัน โอ้แดงๆค่ะที่หางแดงบ่
ตัวแล้ว
ไม่ใหญ่หน่อยได้สองอยู่
แค่ทิพย์ละไม่กว่า
ตาอ้วนได้10 กว่าแล้วเราเปลี่ยนเนาะ
ปากเก่งว่ะ เห็นน้อยต้องมาตีนี่ละ
เปลี่ยน
กลางปีนี้ก็ไป
ลองดู ลองไปกินบ่ถือ
ตัวนี้
คัดเบ็ด คัดเบ็ดมือสมัครเล่น
ปลาเค็ง
คัดเบ็ดมือสมัครเล่น
เนี่ยอยู่ในคู่นี่
ไม่ตั้งใจมาซีดเบ็ดดอกพี่น้องออกมาสวนเท่ากันมาเล่นสวน เป็นตะปาถือกันเลยไปกหาไปเข้าไปซื้อเบ็ดแล้วก็ไปตัดไม้มาเฮ็ด พร้อมเลย
บ่ย้อนน้ำลูกนี่
มือสมัครเล่น
โอ้กินแหน่ก็เฮ็ดสุดฤทธิ์แล้ว เห็นตัว
พากันกินข้าวซุ่มกันแล้วก็แล้ว เศร้าสีละติเบียด
มันบ่ได้แย่บ่ได้จักตัว
ได้
บ่มาน
ไปถ่ายรถแล้วไปแบกเกี้ยนขา
คือหมานแต่ว่าผู้ซีดเบ็ดพุ่นผู้ซีดเบ็ดกับหมานผู้ซีดเบ็ด อันนั้นสิ
ข้ามปิ้งแล้วมาป้าหน่อยดังให้ไฟน่ะเช่นป้าหน่อยมี
ปลา เบ็ดมีแต่ปลาเข็ง ได้อยู่บ่หลาย
โอ้ยหน่อยแล้วในสองตัวนี่
มันมีไฟพุ่นน่ะทั้งงอนพุ่นน่ะน่าสิแล้วตัดงา
คนน่ะยายอาจถือออกไปแล้วบัดนี้ อ้าวมื้อนี้ค่ำแล้วพี่น้องยายอาจสิเบ็ดแล้วก็สิไป ออกฟังแล้วบัดนี้ หาสำหรับคลิปนี้ก็ พอสำนีเนาะพี่น้องเนาะออกมาเล่นสวน มาหาปูหาปลา หาสำหรับมื้อนี้ก็พอสำนีเนาะพี่น้องเนาะมื้อหน้าค่อยพอกันใหม่ค่ะจังไดกะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่ฉลองกับนางฟ้าในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ